สวัสดีค่ะนักเรียน ครูฟางนะคะจำได้ไหมสอนวิชาคณิตศาสตร์ ค่ะ ก็จากคาบที่แล้วครูก็สอนเรื่องเวลาไป แต่คาบนั้นน่ะครูสอนตั้งแต่1นาฬิกาจนถึง 12นาฬิกา งั้นคาบนี้ครูจะสอนนับตั้งแต่1นาฬิกาจนถึง 24นาฬิกาเลย หลังจากคาบนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนกับครูแล้ว นักเรียนจะสามารถบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีได้ เขียนแสดงเข็มของนาฬิกาตามเวลาที่กำหนดได้ และนำความรู้เกี่ยวกับการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาทีไปใช้ในชีวิตจริงได้ค่ะ ครูก็มี วิดีโอการสอนดูเรื่อง นาฬิกาให้นักเรียนลอง ชม เราลองไปดูกันก่อนเนาะ ลองกดเล่นกดข้ามไปเลยเนาะเพื่อประหยัดเวลาของพวกเรา
นาฬิกา และการบอกเวลา
6 นาฬิกาแล้วครับน้องพลอย
และนาฬิกาแบบตัวเลข
1 ชั่วโมงหรือ 60 นาที ซึ่งเท่ากับเข็มสั้นเดินไป 1 ช่องนะครับ
แต่ละช่องที่เข็มยาวเดิน
อันนี้เราเรียนไปแล้ว
30 นาที และเมื่อเข็มยาวเดินครบทั้ง 12 ช่อง เข็มสั้นจะเดินได้ 1 ช่องใหญ่ค่ะ ซึ่งนั่นแปลว่าครบ 1 ชั่วโมงแล้วค่ะ
น้องๆ คงไม่เคยเห็นนาฬิกาหน้าตาแบบนี้ในชีวิตจริงใช่ไหมครับ เพราะนาฬิกาแบบเข็มจะมีหน้าปัดเพียงแค่ชั้นเดียว และแสดงตัวเลข1ถึง12 เท่านั้น แต่นี่เป็นหน้าปัด2ชั้น คือชั้นแรกมีเลข1ถึง12 ส่วนชั้นที่2มีเลข13ถึง24 ครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าการอ่านเวลาแบบไทยเรานั้นมีการอ่านแบบ 24 ชั่วโมงตามจำนวนชั่วโมงจริงในแต่ละวันด้วยครับ เรียกว่าการบอกเวลาเป็นนาฬิกาครับ น้องๆยังจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย ใน1วันแบ่งออกเป็น 24 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงแรกเป็นช่วงเวลากลางวัน เริ่มตั้งแต่ 6 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกาครับ เข็มสั้นจะเริ่มเดินจากเลข 6 ในตอนเช้าไปเรื่อยๆ เป็นเวลา 12 ชั่วโมง จนกลับมาสู่เลข 6 อีกครั้งในช่วงเวลาเย็นครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วง 12 ชั่วโมงหลัง ซึ่งเป็นช่วงเวลากลางคืน ที่เข็มสั้นจะเดินต่อจากเลข 6 ในตอนเย็นไปอีก 12 ชั่วโมง และกลับมาสู่เลข 6 เพื่อเข้าสู่เวลาเช้าของวันใหม่ครับ
ใน1วันจะมี 24 ชั่วโมงนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 นาฬิกา และสิ้นสุดวันในเวลา 24 นาฬิกา หรือเมื่อเข็มสั้นชี้ที่เลข 12 ในเวลากลางคืนค่ะ น้องๆสามารถอ่านเวลาแบบนาฬิกาได้ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่ใช้หลักการนับต่อชั่วโมงไปเรื่อยๆ จนถึง 24 และคำนึงถึงช่วงเวลากลางวันและกลางคืนค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าเราจะอ่านเวลาแบบนาฬิกากันอย่างไร ตอนนี้เป็นเวลา 12 นาฬิกาแล้วค่ะ ซึ่งหมายความว่า เข็มสั้นเดินมา 12 ช่องแล้วในวันนี้ ต่อไป เข็มสั้นจะต้องเดินวนกลับไปยังเลข 1 บนหน้าปัดนาฬิกาอีกครั้ง ซึ่งการอ่านเวลาแบบนาฬิกา ให้น้องๆนับจำนวนชั่วโมงต่อไปจาก 12 นาฬิกา ซึ่งตอนนี้ก็คือ 13 นาฬิกานั่นเองค่ะ 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 และ 24 นาฬิกาค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เพียงแค่เรารู้ว่า ตอนนี้เป็นเวลากลางวัน หรือกลางคืน แค่นี้ก็ทำให้อ่านเวลาเป็นนาฬิกาได้ง่ายขึ้นแล้วค่ะ
เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 4 กับเลข 5 เข็มยาวชี้ที่เลข 2 ในเวลากลางวันคือ 16 นาฬิกา 10 นาที แต่หากเป็นเวลากลางคืน จะเป็นเวลา 4 นาฬิกา 10 นาทีครับ เข็มสั้นชี้ระหว่างเลข 9 กับเลข 10 เข็มยาวชี้ที่เลข 1 ในเวลากลางวันคือ 9 นาฬิกา 5 นาที แต่หากเป็นเวลากลางคืนจะเป็นเวลา 21 นาฬิกา 5 นาทีครับ น้องๆ ลองเลือกนาฬิกาที่ตรงกับเวลาที่กำหนดให้หน่อยนะครับ เก่งมากเลยครับน้องๆ วิธีการบอกเวลาไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้เราไปสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยวกันเลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆ มาช่วยกันบอกเวลาเป็นนาฬิกากันนะคะ นาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลากี่นาฬิกา กี่นาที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 
เป็นยังไงกันบ้าง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนดูเวลาสนุกกับกิจกรรมท้ายคลิปไหมคะ ได้ลองทดลอง ลองทดสอบของตัวเองด้วยนะคะ เป็นการทบทวนไป ต่อมานะคะ นักเรียนเห็นนาฬิกาที่ครูทำไหมคะตอนนี้ อย่างที่ครูเคยสอนจากคาบที่แล้ว แล้วก็จากที่ในคลิปบอกคือ 1 วันมี 24 ชั่วโมง เราจะเริ่มนับตั้งแต่ 1 นาฬิกา หรือตีหนึ่ง ซึ่งเราทุกคนกำลังนอนอยู่ ก็ 1 นาฬิกา 2 นาฬิกา 3 นาฬิกา 4 นาฬิกา 5 นาฬิกา 6 นาฬิกา ช่วง 6 นาฬิกา 7 นาฬิกานี่ทุกคนก็เริ่มตื่นไปโรงเรียนแล้วเนาะ แล้วก็ 7 นาฬิกา 8 นาฬิกาก็มาโรงเรียน 8 นาฬิกาเราเข้าแถวแล้ว 9 นาฬิกา 10 11 12 นี่ก็คือช่วง 12 นาฬิกานี่ก็คือช่วงพักกลางวัน ก็คือเที่ยงวันนั่นเอง หลังจาก 12 นาฬิกา เราก็จะนับต่อ ไปที่เห็นไหมเห็นตัวเลขข้างนอกไหม เราจะนับจาก 12 ก็เป็น 13 นาฬิกา 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา 17 นาฬิกา 18 นาฬิกา 19 นาฬิกา 20 นาฬิกา 21 นาฬิกา 22 นาฬิกา 23 นาฬิกา 24 นาฬิกา หรือเที่ยงคืนนั่นเอง ทีนี้นักเรียนสงสัยไหม พอ24 นาฬิกาแล้ว ถ้าเกิดเข็มสั้นมันชี้ไปทางเลข 1 เข็มยาวชี้เลข 12 เราจะนับเป็นอะไรล่ะ เราจะนับเป็น 13 หรือว่าเป็น 1 นาฬิกา พอครบ 24 แล้ว เราก็จะเริ่มนับเป็น 1 นาฬิกาใหม่นั่นเองค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ครูก็สอนแค่นี้นะคะ เราลองไปดู แบบฝึก นี่คือแบบฝึกของเรานะ ใบงานที่2 การบอกเวลาเป็นนาฬิกาและนาที คำชี้แจง อ่านเวลาช่วงกลางคืนและเติมคำตอบ เดี๋ยวครูจะ ส่งใบงานนี้เข้าไปในกลุ่มให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าใจส่วนไหนก็ ทักข้อความมาที่ไลน์ส่วนตัวครูได้เลย ขอบคุณค่ะ